สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาคม พลังงานนี้ประจำเดือนมิถุนายน 2568 นะคะ ราศีกรกฎ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เราจะมาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ด้วยไพ่3ใบนะ พลังงานคุณประจำเดือน มิถุนายนนะคะ The High Priestess นะคะ Ace of Cups Three of Wands ราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกเหมือนว่า มันมีความลับที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ที่ปกปิดซ่อนเร้นไว้ มันมีอารมณ์พลังงานของความ น้อยใจหน่วง แล้วก็ความรักอ่ะ มัน คุณเดินออกมาจากสถานการณ์ความสัมพันธ์แล้วแหละนะคะ ในพลังงานของคุณเนี่ย คุณแค่มองย้อนไปว่า ทำไมในอดีตนะคะ เราถึงยอมอยู่ กับความสัมพันธ์หรือความต้องการของใจเราอะที่เราอะไม่ได้บอกหรือไม่ได้แสดงออกไปนะคะ มันเหมือนคุณกำลังนอยหรือน้อยใจกับตัวตนของตนเอง กับพฤติกรรมที่อนุญาตให้ใครบางคนทำอะไรกับเราก็ได้อยู่ในความลับ หรือเป็นตัวคุณเองต่างหากหรือเปล่าคะที่นะไม่กล้าแสดงเจตจำนงความสัมพันธ์ที่คุณต้องการในความเป็นจริง คุณกำลังเป็นสิ่งนั้นอยู่นะคะมันเป็นการที่คุณจะต้องคิดทบทวนว่าอารมณ์ความรู้สึกหรือความรักเนี่ยนะคะ เราต้องชัดเจนกับสิ่งที่เรารู้สึกต้องกล้าสื่อสารกับ คนคนนั้นที่เข้ามาหรือใครบางคนที่เราไปรู้สึก แต่ถ้าเราไม่ได้รับ การปฏิบัติที่ดีหรือการเอาใจใส่หรือเห็นคุณค่าในตัวตนของเรา เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงนั้น เราต้องยอมรับ กับสิ่งที่เราพูดออกไป เราต้องยอมรับว่าสิ่งนั้น ถ้าเราจะโดนปฏิเสธ เราต้องยอมรับมัน เราต้องกล้าสื่อสารกับความต้องการในความเป็นจริงของเรา เพื่อออกมาจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เราอะนะคะ ไม่ได้ต้องการนะ อันนี้คือพลังงานของคุณในเดือนมิถุนายนนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะว่าใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ หมอจะอ่านและแปลตามหน้าไพ่นะคะ บางทีมันอาจจะเป็นแค่พลังงานของ คนคนนั้นของคุณที่ยังเชื่อมโยงกับความรู้สึกของคุณอยู่ หรืออาจจะเป็นบุคคลจริงๆที่เข้ามาก็ได้นะคะ มองจากเวลาฟังการอ่านไพ่ของหมอแจนนะคะ มองจากมุมมองความเป็นจริงในชีวิตของคุณนะคะ อย่ามองสิ่งที่ไพ่มันพูดหรือบอก เพราะมันเป็นการอ่านพลังงานรวม อย่าเพิ่งทึกทักว่ามันจะจริงมันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ใช้สติปัญญามองตามภาพความเป็นจริง และเราจะไม่เจ็บปวดในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม เอาละค่ะมาดูซิว่าใครจะมีพลังงานหมอจะเปิดให้3ครั้งคือ9ใบนะคะเรามาเริ่มกันเลย The Tower โอเคนะคะ หมอเห็นถึงพลังงานการชัดเจนการตัดสินใจการให้และที่ไม่ได้รับกับใครบางคนสมมุติว่าตอนนี้นะคนคนนั้นกับคุณคุณตัดสินใจแล้วว่าอยากจะเลิกกับใครบางคนเพราะการเปลี่ยนแปลงการกระทำที่ชัดเจนของตัวคุณเองต่างหากที่กลับมาเรียนรู้หรือรักตัวเองแล้วก็มองว่าสิ่งนั้นเราไม่ต้องการนะคะทีนี้มันจะเป็นแรงสั่นสะเทือนว่าไปถึงบุคคลคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณต้องการความสัมพันธ์แต่คุณไม่กล้าที่จะพูดหรือบอกความต้องการในความเป็นจริงว่าฉันต้องการมีตัวตนในความสัมพันธ์ฉันชัดเจนกับความรู้สึกของฉันนะคุณกล้าพูดกล้าชัดเจนหรือกล้าตัดสินใจทีนี้มันจะเป็นแรงเหวี่ยงสั่นสะเทือนไปกับบุคคลคนนั้น ที่เขาอาจจะคิดว่าคุณยอมในลักษณะสถานการณ์เพื่อนยอมดูแล take care หรือยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่น้อยใจแล้วตัวคุณคิดว่าคุณรับไหวนะคะทีนี้คนคนนี้มันไปแรงสั่นสะเทือนว่าถึงเวลาที่เขาจะนะคะให้ค่าหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างของความสัมพันธ์นะในความสำคัญที่คุณมีต่อเขานะว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะลึกซึ้งเกินกว่าเพื่อนแต่คุณเป็นได้แค่เพื่อนเขาในอดีตนะสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ต้องยุติลง นะว่าเขาไม่เคยแสดงออกพฤติกรรมว่ารักหรือสนใจคุณนะคุณก็เลยนะเปลี่ยนแปลงความคิดหรือมุมมองหรือการกระทำของคุณทีนี้มันเป็นแรงสั่นสะเทือนว่าคนนี้จะต้องเปลี่ยนแปลง นะการให้และได้รับหรือการเห็นคุณค่าหรือเขาลุกขึ้นมาเพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อคุณนะแปลว่าคนนี้มีอิทธิพลคือคนที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรบางอย่างแล้วคุณลุกขึ้นมาปฏิวัติแล้วคนคนนี้เขาก็จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะให้คู่ควร นะพลังงานราศีธนูเข้ามาพลังงานราศีพฤษภเข้ามานะคะแล้วก็พลังงานไพ่10เหรียญเข้ามานะ The Temperance นะ The Hierophant แล้วก็ Ten of Pentacles ความเปลี่ยนแปลงในการกระทำของตัวของคุณเองแหละนะคะความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คือนะอาจจะจบสิ้นพลังงานของความรักความสัมพันธ์สิ่งนี้ที่คุณกระทำ คือสิ่งที่คนที่คุณเอาใจเขาจะเรียนรู้ว่านะเมื่อไม่มีคุณแล้วเขาต้องการนะเรียนรู้กับความรู้สึกของใจตัวเองเรียนรู้ที่จะมั่นคงหรือตัดสินใจให้ค่าต่อคุณนะคะราศีกรกฎลัคนากรกฎหมอจะเปิดไพ่ให้อีก3ใบ นะการตัดสินใจนะคะแก้ปมปัญหาต่างๆโดยการกระทำของเราก่อนแล้วมันถึงจะถึงสะท้อนไปถึงบุคคลคนนั้นนะคนคนนี้นะจะแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นความสัมพันธ์ที่นะเขายังไม่เคยพูดหรือเคยบอกนะคะการกระทำนั้นนะเดี๋ยวหมอขอดูอีกหนึ่งใบมุมมองนะมุมมองในความรักความสัมพันธ์ นะที่อาจจะมองไม่เหมือนกันที่อาจจะคิดว่าถ้าเขานะคะไม่ได้ให้สถานะคุณก็ยอมรับได้ไม่ใช่ไม่พอใจไม่ใช่ปฏิเสธเขายอมรับในสถานการณ์ที่เรานะไม่พอใจในตัวเองนะคะคนคนนี้จะต้องกลับเข้ามาแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์นี้การกระทำนั้นต้องชัดเจนมันจะมีการเปลี่ยนมุมมองอะไรบางอย่างของในความสัมพันธ์นี้แค่คุณจะต้องกล้าปฏิเสธนะคะอันนี้ใครจะเข้ามาหรือจะทำอะไรกับเราก็ได้ เพราะตัวของเราเองเป็นหลักนะคะคนคนนั้นจะต้องแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้เพราะคุณเดินออกมาการได้รับข่าวการติดต่อสื่อสารจากบุคคลคนนี้เขาจะเปลี่ยนมุมมองเราไม่จำเป็นจะต้องเก็บความเจ็บปวดของเราหรือความไม่พอใจของเราแล้วคุณจะได้เป็นตัวจริงหรือตัวตนที่แท้จริงนะคะ การเปลี่ยนมุมมองอะไรบางอย่างคือการเปลี่ยนที่ตัวเองแล้วเราจะได้รับความรักที่ดีความรักที่แท้จริงเราจะไม่ได้เป็นแค่คนที่เขาเอาไว้แก้เหงาหรือคนที่คั่นเวลานะเราเรียนรู้กับการกระทำของเราถ้าเราเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้คนคนนั้นจะชัดเจนหรือจริงจังกับเราไม่ว่า จะเป็นคนที่เราคาดหวังไหมหรือเป็นคนที่เราไม่คาดหวังมันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งเป็นคนใหม่ได้ถ้าเรารู้ชัดเจนสิ่งที่เราต้องการทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้คนที่เข้ามาใหม่นะคะเขาจะให้ค่าและให้เกียรติเรานะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปได้มันเป็นไพ่ของการเรียนรู้ที่จะยืนหยัดเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรคนคนนั้นก็จะไม่ล้ำเส้นเรานะคะสิ่งนี้คุณจะได้นะคะขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณนะคะการแก้ไขปัญหาที่ตัวเองมันสำคัญที่สุดนะคะ หมอเชื่อว่าคนที่คุณเดินจากมาหรือคนที่ไม่เห็นค่าคุณเนี่ยกำลังจะทำงานในความสัมพันธ์ถ้าคุณมีแรงสั่นสะเทือนหรือมีความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงความคิดหรือมุมมองหรือการกระทำของตัวเองว่าความสัมพันธ์นี้ฉันไม่โอเคอันนี้ฉันไม่ชอบใจอันนี้ฉันไม่พอใจแล้วคนคนนั้นจะรับรู้ได้ว่าถ้าเกิดเขาอยากมีคุณเขาจะต้องเรียนรู้คุณเพื่อความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงการกระทำนี้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณและตัวคนคนนั้นด้วยมันจะเป็นแรงเหวี่ยงที่สะท้อนออกไปนะคะแต่ถ้าเรายอมรับแรงเหวี่ยงจากเขาเราไม่ผลักใส่เขาเลยนะเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าเราไม่พอใจ เราเจ็บปวดเสียใจเขาไม่เห็นค่าเราเราทำสิ่งนี้อยู่ได้มาตั้งนานนะคะถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนคนคนนี้ก็จะเรียนรู้ว่าคุณไม่ได้ยอมอะไรแบบนั้นอีกแล้วนะคะอย่าลืมเปลี่ยนตัวตนของตนเองเพื่อได้ความรักความสัมพันธ์นี้ขึ้นอยู่กับคุณนะคะราศีกรกฎลัคนากรกฎ คลิปนี้หวังว่านะคุณจะเข้าใจสิ่งที่หมอสื่อสารว่าคนนั้นคือใครอะไรอย่างไรนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองแล้วเรากลับรักตัวของเราเองแล้วการกระทำของเราที่ชัดเจนจะกล้าปฏิเสธใครบางคนที่ทำให้เราเจ็บปวดหรือใครบางคนที่เข้ามาแล้วไม่เห็นค่าของเราเขาคิดถึงเราตอนเหงาเขาเห็นเราสำคัญตอนที่เขาต้องการเราเท่านั้น แต่ตอนที่เราต้องการเขาเขาอยู่ตรงไหน อันนี้ถ้าคุณเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเอง ไม่ว่าคนคนนั้นจะกลับมาหรือไม่นะคะ คุณก็สามารถเปิดโอกาสให้ตนเองมีคนใหม่ที่คู่ควรกับคุณไพ่มันบ่งบอกถึงว่าคุณกำลังจะได้คนที่คู่ควรแล้วเกิดมาเพื่อคุณ ความรักดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ ราศีที่คุณกำลังจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ต่อจากนี้ราศีตุลราศีธนู ราศีพฤษภและราศีกันนะคะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎอย่าลืมรักตัวเองและเห็นคุณค่าตัวเอง อย่าลืมปฏิเสธอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่โอเคนะคะหมอแจนฝากไว้ นะอย่าลืมว่าการอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ประโยชน์ที่จะได้ที่สุดคือการที่คุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองนะเรายึดตัวเราเองเป็นหลัก แล้วใครจะเข้ามาหาเราเราก็จะได้รู้ทันว่าตอนนี้เราเจ็บปวดเสียใจไหมคนคนนั้นคิดอะไรกับเรา หรือเรากำลังรู้สึกอย่างไรนะคะ สิ่งนี้แหละมันจะทำให้คุณมีความรัก ความสุขหรือความสมหวังที่จะได้รับคนที่เห็นคุณค่าของคุณอย่างแท้จริงนะคะ ส่วนใครที่อยากปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะปรึกษาเพื่อให้ได้คำตอบหรือคำแนะนำในมุมมองของหมอแจน อาจจะไม่เหมือนกับนะคะ channel อื่นที่คุณไปฟังคลิปคุณไปดูดวงหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณสนใจนะคะ990 บาท 30 นาที โทรผ่านไลน์ไม่เปิดกล้องนะคะรายละเอียดนะคะมีเบอร์บัญชีโอนยอดเสร็จแล้วกดลิงก์ไลน์แล้วเราจะรีบให้คิวคุณนะคะเอาละค่ะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนมิถุนายนนะคะเอาละค่ะนะหมอแจนเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะให้คุณได้รับความรักที่แท้จริง ให้คุณกล้าบอกกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ทำไมเราต้องยอมรับทนทุกข์กับสิ่งที่ไม่พอใจสิ่งที่เราไม่จำเป็นจะต้องได้รับสิ่งนั้นอีกต่อไปนะคะเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ